สวัสดีครับพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel นะครับ วันนี้เราทอดลูกชิ้นเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้ดู ตอนทอดนะครับ เราทอดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เกี๊ยวปลา เกี๊ยวซ่าหมูนะครับ อันนี้ลูกชิ้นรับบี้แบบนุ่มนะครับ นี่ครับแบบนุ่ม ลูกชิ้นแบบกรอบครับ ทอดเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมขายครับ เนี่ยน้ำจิ้มเราก็เตรียมเรียบร้อยหมดแล้วครับ บรรยากาศลูกค้าตลาด ลูกค้ากำลังเดินครับ วันนี้วันหยุดครับ คนจะเดินช้าหน่อยเดินเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านนะครับ หน้าร้านแล้วครับ ครับ ชิ้นปลากรอบลูกชิ้นปลานุ่มครับ เกี๊ยวปลาเกี๊ยวซ่าหมูนะครับ อันนี้น้ำจิ้ม อันนี้เป็นน้ำจิ้ม ยากุซ่าครับ ขนาดพกพาครับ ครับ วันนี้จะไม่มีอะไรให้ดูมากนะครับ เดี๋ยวดูทอดลูกชิ้นทุกวันก็เบื่อครับ ให้ดูแค่ ร้านแค่นี้ก็